คัจฉามิจตุติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิปัญจติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิปัญจติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิปัญจติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิจกติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิจกติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิจกติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิสัตตติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิสัตตติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิสัตตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิอัตถติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามิอัตถติยัมปิธัมมัง สรณังคัจฉามิอัตถติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินวติยัมปิ พุทธังสรณังคัจฉามินวติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามินวติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ สาธุพุทธบูชามหาเตชวันโต ธัมมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห สิโรกนาถังอภิปูชยามะอวตามชยชยพุทโธ ชยชยธัมโม ชยชยสังโฆ ชยชยสัพพราชา พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด พ่อปู่ศรีสุโธเปิด แม่ย่าศรีปทุมมาเปิด เปิดโชค เปิดลาภ เปิดขุมทรัพย์ เปิดบุญบารมี เปิดหน้าที่การงาน เปิดความมั่งคั่ง เปิดความร่มเย็นเป็นสุข ให้ลูกให้หลานณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิด พุทธังประเสริฐ เปิดมหาบารมี เปิดประตูเงิน เปิดประตูทอง เปิดโชค เปิดลาภ มาสู่เนื้อสู่กาย สู่มือสองข้าง
แฟนชมพู่นะคะ
ของลูกของหลาน ให้เกิดความมั่งคั่ง ร่ำรวย มั่งมีสีสุข เจริญก้าวหน้า สำเร็จ ตามความมุ่งมั่นปรารถนา ของลูกของหลานณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิด อิมินา สักกาเรนะ
มินา สักกาเรนะ
พุทธังปูเชมะ
พุทธังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังปูเชมะ
ธัมมังปูเชมะ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังปูเชมะ
สังฆังปูเชมะ
อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
สัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังอภิวันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมมัสสามิ
ธัมมังนัมมัสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนะมามิ ตั้งจิตอธิษฐานบอกชื่อบ้านเลขที่ตำบลอำเภอจังหวัดนะครับแล้วก็ฟังบทสวดเมื่อสวดจบก็ค่อยปักธูป อะไรที่เราต้องการอธิษฐานเลย อิติปิโสภะคะวามือข้าพเจ้าทั้ง10 นิ้วยกขึ้นเหนือระหว่างคิ้วก้มนมัสการ รำลึกนึกถึงสรรเสริญเจริญพระคุณคุณพระบิดา21คุณพระมารดา12คุณแม่พระโพธิ์ศพ39คุณพระพุทธเจ้า56คุณพระธรรม38คุณพระสงฆ์14คุณแม่พระธรณี21คุณแม่พระคงคา12คุณแม่พระเพิง6คุณแม่พระพาย7คุณอักษร41คุณอักขระ33คุณพระอาจารย์10 ทัศคุณพระอุปัชฌาย์คุณพระกรรมวาจาจารย์คุณพระอนุสาวนาจารย์คุณอัศวาสคุณปัสสวาสคุณเม็ดสวาสคุณณดวงแก้ว3ประการคุณศีล5คุณศีล8คุณศีล10คุณศีล227คุณมรรค4คุณผล4คุณนิพพาน1จึงร่วมกันเป็นนวโรกุตตรธรรม9ประการด้วยเดชะข้าพระพุทธเจ้ากระทำการเบิกฤกษ์พรชัยให้ลูกหลานในมื้อนี้วันนี้ขอจงประสิทธิพระฤาษีนาหลอดพระฤาษีนาลายพระฤาษีตาไฟพระฤาษีบรรลัยโกฏพระฤาษีพิลาปพระฤาษีสมมิตรพระฤาษีผู้มีอิทธิฤทธิ์ทั้ง108ตนพร้อมทั้งผู้มีอิทธาบารมีเทพบิดา เทพมารดาเทพองค์ปู่เทพองค์ย่าเทพองค์ตาเทพองค์ยายบรรพบุรุษบรรพชนทั้งหลายเทพยดาผู้รักษาทั้ง16ชั้นฟ้า เทพยดาผู้รักษาทั้ง15ชั้นดินเทพนาคา เทพนาคี ผู้รักษาทั้ง14ชั้นบาดาลคุณพระพิฆเนศคุณพระอิศวรคุณพระอินทร์พระพรหมพระยมพระกาลพร้อมทั้งท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ทุกท้องที่พร้อมจักรวาลกับทั้งพระภูมิสถานเจ้าที่อันเป็นที่เคารพสักการะของปวงชนคุณพระทศพลคุณพระธาตุกถาคุณพระสถูปเจดีย์คุณพระศรีมหาโพธิ์อันรุ่งโรจน์ชัชวาลคุณพระพรหมวิหารทั้งสี่ คุณพระโมคคัลลานะคุณพระสารีบุตรคุณพระอนุรุตคุณพระควัมปติคุณตรีสิงเหคุณเลขคุณยันคุณพันพระคาถาคุณหวานคุณยา คุณจตุตพิษสมรคุณผาประเกียรติมงคลอันเรื่องเดชวิเศษสุดคุณพระพุทธเจ้าทั้งหลายที่ได้อุบัติขึ้นมาในโลกนี้ได้ประกาศสัจธรรมไปทั่วสามไตรโลกธาตุแสนหมื่นโกฏจักรวาลขอได้โปรดจงมาเป็นพลัง ให้คำอธิษฐานของลูกของหลานชมพู่เนาะ ของคุณชมพู่ในมื้อนี้วันนี้ให้สำเร็จสำเร็จตามความมุ่งมั่นปรารถนาจงทุกประการด้วยเทอญสาธุเอาปักธูปที่บายสีข้างบน3 ดอกแล้วก็ปักกระจายตามผลไม้
ใบสีสามดอก
3 ดอก
ใบสีอย่างนี้หรือว่า
บายสีตรงกลาง โสนันโตพนโต เทวสังฆา สักเคกาเมตนโยบนสวงสวรรค์ ชั้นกามภพหกชั้นรูเปในรูปภูมิ16ชั้นจริสิขารัตเต ตนอยู่บนยอดเขาและเหวห้วยจันตริเขวิมาเน ตนรักษาอยู่ในวิมานและอากาศที่เปตนรักษาอยู่ในทวีปทั้งหลายมีอุดรกุรุทวีปเป็นต้นรัฐเทตนรักษาอยู่ในขงเขตประเทศเมืองไทย ตารุนาคาเน ตนรักษาอยู่ในพงไพ่และป่าไม้ทั่วทุกแห่งเชหะวัตถุมีเขตเตตนรักษาอยู่ในเฮือนซานและหัวให้ปลายนาทั้งหลายภูมิมา ตนรักษาอยู่ในแผ่นพื้นปฐพี มีแม่นางธรณีเป็นเข้าเป็นประธานชลธลวิสเมตนรักษาอยู่ในแม่น้ำและบนฝั่งมหาสมุทรทั้งหลายยักขาคันทัพพนาคาข้าพเจ้า ขออัญเชิญ ท้าวพญาเวสสุวรรณผู้เป็นราชาของยักษ์คนทันและพญานาคสันติเกยังมุนิวรวจนังทั้งอยู่ไกลและไกลให้ท่านนั้นเสด็จด่วนลงมา นาคาธิบดีศรีสุโธ นาคินีศรีปทุมมาเหล่าเทพเทวา นาคีนาคาเทพบุตรเทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในภูมิสถานที่แห่งนี้บัดนี้ลูกหลาน ได้น้อมนำเครื่องสักการะบูชา มาน้อมถวายขอพรขออัญเชิ ญองค์ปู่องค์ย่าได้เสด็จลงมารับเครื่องสักการะบูชาของลูกของหลานพร้อมทั้งเมตตาประทานพรให้ลูกหลานจงประสบความสุขความเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยมีอายุวันนะสุขาภละปฏิภาณธนสารสมบัติเจริญก้าวหน้าทั้งหน้าที่การงานการเงินธุรกิจด้านต่างๆ จงสมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการด้วยเถิดสาธุกล่าวนโมพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุ
ธุ
ภูมิมัสมิง
มัสมิ
ทิสาภาเค
ภาเค
สันติภูมิมา
ติ
มหิทธิกา
ติกา
เตปิอัมเห
เตติ
อนุรักขันตุ
อนุรักษ์
อโรคเยนะ
อโรคเยนะ
สุเขนะจะ
สุเขนะ
อติสุขโต
ติคโต
อรหังพุทโธ
หังพุทโธ
นะโมพุทธายะ
นะโมพุทธายะ
ปฐวีนาคา
ทวีนาคา
คะมามิหัง
ขมามิ
กายกัมมัง
กายกัมมัง
วจีกัมมัง
วจีกัมมัง
มโนกัมมัง
มโนกัมมัง
สัพพะปาปัง
สัพพะปาปัง
วินาศสันติ
วินาศสันติ
ลูกหลาน
ลูกหลาน
บอกชื่อเลยนะครับ
ชมธัญญะธเนธนานัย
ขอขมา
ขมา
ต่อองค์เจ้าปู่ศรีสุโธ
องค์เจ้าปู่ศรีสุโธ
เจ้าย่าศรีปทุมมา
เจ้าย่าศรีปทุม
เหล่าทวยเทพ
เหล่าทวยเทพ
นาคีนาคา
คีนาคา
แห่งเมืองพรหมกายโลก
แห่งเมืองพรหมประกายโลก
หากลูกหลาน
หากลูกหลาน
พลั้งพลาดไป
พลาดไป
ด้วยกายก็ดี
ด้วยกายก็ดี
วาจาก็ดี
วาจาก็ดี
ใจก็ดี
ใจก็ดี
ทั้งเจตนา
ทั้งเจตนา
ไม่ได้เจตนา
ไม่ได้เจตนา
ทั้งต่อหน้า
ทั้งต่อหน้า
และลับหลัง
และลับหลัง
ทั้งที่รู้
ทั้งที่รู้
และไม่รู้
และไม่รู้
ทั้งในอดีตชาติ
ทั้งในอดีตชาติ
ในปัจจุบันชาติ
ในปัจจุบันชาติ
ขอให้เจ้าปู่เจ้าย่า
ขอให้เจ้าปู่เจ้าย่า
เหล่าทวยเทพ
เหล่าทวยเทพ
นาคีนาคา
คีนาคา
แห่งเมืองพรหมกายโลก
แห่งเมืองพรหมประกายโลก
ได้โปรดอโหสิกรรม
ได้โปรดอโหสิกรรม
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
พร้อมทั้งเปิดโชค
พร้อมทั้งเปิดโชค
เปิดลาภ
ลาภ
เปิดขุมทรัพย์
เปิดขุมทรัพย์
เปิดบุญบารมี
เปิดบุญบารมี
เปิดหน้าที่การงาน
เปิดหน้าที่การงาน
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความมั่งคั่ง
เปิดความร่มเย็นเป็นสุข
เปิดความร่มเย็น
ให้ลูกให้หลาน
ให้ลูกให้หลาน
ณโอกาสบัดนี้ด้วยเถิ
ณโอกาสบัดนี้ด้วยเทอญ
ด กายวาจาจิตตัง
กายวาจาจิต
อหังวันทา
วันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิบดี
ศรีสุโธ
สุโธ
วิสุทธิเทวา
ทิเทวา
ปทุมมานาคี
มานาคี
วิสุทธิเทวี
เทวี
ปูเชมิ
ภูเชมิ
ทุติยัมปิ
ติยัม
กายวาจาจิตตัง
กายะวาจาจิตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบดี
นาคาธิ
ศรีสุทโธ
โท
วิสุทธิเทวา
ทิเทวา
ปทุมมานาคี
ปทุมมานาคี
วิสุทธิเทวี
สุทธิเทวี
ปูเชมิ
ภูเชมิ
ตติยัมปิ
ตติยัม
กายวาจาจิตตัง
กายะวาจาจิตัง
อหังวันทา
อหังวันทา
นาคาธิบด
นาคาธิบดี
ี ศรีสุทโธ
สุโธ
วิสุทธิเทวาปทุมมานาคี
เทวา มานาคี
วิสุทธิเทวี
เทวี
ปูเชมิ
ภูเชมิ
อะยังมหานาโค
ยังมหานาโค
อิทธิมันติ
อิทิมันติ
ชุติมันโต
ติมันโต
อิมิเชกาเรนะ
มิตาโก
มหานาคาปูเชมิ
นาคา ภูเชมิ
นะโมเม
โมเม
พระภูมิเทวานัง
พระภูมิเทวานัง
ทีปะทูปะ
ทีปะทุ
จะบุพผัง
ภุขัง
สักการะ
สักการะ
วันทนัง
วันทนา
สูปะพยัญชนะ
ปะพยัญชนะ
สัมปันนังโภชนานัง
สัมปันนัง ชนานัง
สาลีนัง
สาลีนา
อุทกังวรัง
พุทธกังวรัง
อาคัจฉันตุ
อาคัจฉันตุ
ปริปูนชันตุ
ปริปุญชันตุ
สัพพทาติ
สัพพทาติ
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่องค์เจ้าปู่ศรีสุโธ
แต่องค์เจ้าปู่ศรีสุโธ
เจ้าย่าศรีปทุมมา
เจ้าย่าศรีปทุมมา
ลูกหลาน
ลูกหลาน
ได้น้อมนำ
ได้น้อมนำเครื่องสักการะ
เครื่องสักการะ มีดอกไม้ธูปเทียน
มีดอกไม้ธูปเทียน
บายสีพญานาค
บายสีพญา
เก้าเสียน
เก้าเสียน
บายสีเปิดโชค
บายสีเปิดโชค
เปิดลาภ
เปิดลาภ
เปิดขุมทรัพย์
เปิดขุมทรัพย์
เปิดบุญบารม
เปิดบุญบารมี
ี เปิดหน้าที่การงาน
เปิดหน้าที่การงาน
พร้อมด้วยพวงมาลัย
พร้อมด้วยพวงมาลัย
หมากภูบุรี
หมากพลูบุหรี่
ผลไม้ทั้งเก้า
ผลไม้ทั้งเก้า
ขนมหวานมงคล
ขวัญมงคล
น้ำหวาน
น้ำหวาน
น้ำดื่ม
น้ำดื่ม
พร้อมด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยเครื่องสักการะทั้งหลายเหล่า
น้อมนำมาถวาย
น้อมนำมาถวาย
ขอให้ท่านจงรับ
ขอให้ท่านจงรับ
เมื่อรับแล้ว
เมื่อรับแล้ว
ได้โปรดเมตตาประทานพร
โปรดเมตตาประทานพร
ให้ลูกหลาน
ให้ลูกหลาน
ประสบความสำเร็จ
ประสบความสำเร็จ
ในสิ่งที่ปรารถนา
ในสิ่งที่ปรารถนา
และตั้งใจไว้
และตั้งใจไว้
ให้หายเคราะห์
ให้หายเคราะห์
หายทุกข์
หายทุกข์
หายโศก
หายโศก
หายโรค
หายโรค
หายภัย
หายภัย
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง
ทั้งหน้าที่
ทั้งหน้าที่
การงาน
การงาน
การเงิน
การเงิน
ธุรกิจ
ธุรกิจ
อาชีพ
อาชีพ
โชคลาภ
โชคลาภ
วาสนา
วาสนา
ความสุข
ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ตลอดไปด้วยเท
ตลอดิไปด้วยเทอญ
นสา ธุ ดอกไม้โปรย เอาโปรยใส่เครื่องอันนี้เราด้วย ทั้งบนทั้งล่างด้วย ชยันโตโพธิยามุเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเรอปราชิตปัลลังเกสีเสปทวิโปกะเลอภิเสเกสัพพพุทธนังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังครังสุปปตังสุริตังสุโกโนสุโมโตจะสุยิทังพระมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกัตตวานาลพันตันเทปทักขิเนสาธุสาธุสาธุ มาถ่ายรูปตรงนี้ด้วยเด้อ ถ่ายรูปพรมน้ำมนต์แล้วก็รับพรถ่ายรูป
บวงสรวงรับพรนะคะ
โอมพุทธังสิทธิอุตกังน้ำบอกว่าเย็นดีออกมาจากปากราชสีตัวพันแผ่วออกมาจากปากสั่งแก้วตัวเสือขุนชโลยถาปุรังยังเต็มดีดังเก่าโอมสิทธิโสมธัมมังสิทธิอุตกังน้ำบอกว่าเย็นดีออกมาจากปากหน้าข้าตัวแก้ออกมาจากปากแม่แพ้แก้วตัวอยู่จอมเขานาขียันติบอยบกเป็นหาดบอยขาดเป็นวังสัพพะกะลังยังเต็มดีดังเก่าโอมสิทธิโสมสังฆังสิทธิ อุทกังน้ำบอกว่าซึมไส้ออกมาหลายแหล่จึงมาค่อยแพ้เลี้ยงฝูงหมูฝูงคนสารวนจีใจขอจะคนถือกวานกันหนาขอจะคนถือยากันกำกระหายขอจะคนถือฝังหุ่นฝังห้อยกระหายขอจะคนถือความเหลืองเป็นพยาธิขอจะคนถือก็ขาดเข่าถึงชิงกระหายก็ล่างฟันเฮาขอจะคนถือก็เก่ากูเก่าขวนกระหายสัพพโรคาระงับสัพพภัยระงับหายเคราะห์หายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัยมั่งมีสีสุขเจริญรุ่งเรืองสาธุอารับพร สะอังอุไกสุภราชาวิสรุตสุดยอดสอดอินตาทุกขนารอดสอดสตานันตาสุขังพระปัจเจกพุทธปทานังอหังปทุมัตสมิงสิทธิพรหมณีปทานังอหังสกอมรินอินทาสุภราชปทานังอหังนาคาธิบดีศรีสุโธนาคินีศรีปทุมมาปทานังสิทธิกิจจังสิทธิกมังสิทธิกริยังตถาคโต สิทธิเตโชชัยโยนิจจังสัพพสิทธิภวันตุเตอัตโนโชติโชติปรายโนกายสุโข มโนสุขังอภิมหาลาภังมหาโภคธนะมามังอเนกนันพวันตุเตเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคาขันธปริตังอิติปิโสภควา นะโมพุทธายะนะโมธัมมายะนะโมสังฆายะนะมะปะทะปะทะนะมะจะภะกะสะกะสะพะจะนะมะอาอุอาอุมนะธนะมามาหิรัญญมามาสุวรรณมามา ธนบัตรเงินตราเอหิจงมาเมื่อมาแล้วจงเจริญรุ่งเรืองวัฒนาโภคะอภิมหาลาภาธนบัตรเงินตราที่ยังไม่มาขอเชิญให้มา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 ทุกวันทุกเวลามาตรายามดี วันเสาร์ชัยศรีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะคุณพระศรีรัตนตรัยคุณเทพไทยเทวาทั่วทั้งโลกาเจ้าปู่นาคาธิบดีศรีสุโธ แม่ย่านาคินีศรีปทุมมาได้